ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YA_MA_YONG Review Model นะครับผมก็วันนี้เราก็จะมารีวิว เรซิน อ่า เป็น bust นะหนึ่งต่อสี่ Namikaze Minato นะเป็น ดี เอ็กซ์ เวอร์ชัน อ่า ซึ่งตัวนี้ราคา pre อยู่ประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย นะไอที่ pre เข้ามาตอนแรกอะ่ะเป็นราคา pre ซึ่งตอนนี้ไม่รู้ว่าราคาไปถึงไหนแล้วนะ อ่าแล้วนี้เราก็จะมาดูตัวกล่องกันเลยที่ส่งมาก็จะเป็นนี้ มี การมุมมาให้สี่ด้านนะ เดี๋ยวเราไปแกะดูเลยว่า ข้างในมันจะเป็นยังไงนะ ไปงั้นเราไปแกะกันเลย ซึ่งตัวนี้ก็เป็นของค่าย if studio นะ ก็เห็นว่าทำออกมาได้ สองสาม ตัวแล้ว ซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวที่สองนะ ตัวถัดไปก็น่าจะเป็นนารูโตะนะ ที่ปิด pre ไปแล้วแต่ที่เพิ่งเปิด pre ก็คือจะเป็นรุ่นสามนะ รุ่นสาม มีทั้งสเกลหนึ่งต่อสี่และหนึ่งต่อหก อ่ะ อันนี้ก็คือกล่องน้ำตาลของเขาของค่ายนะ ก็จะมี โลโก้ค่าย ไอ เอฟ อยู่ด้านนี้ อันนี้ก็ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ด้านบนไม่มีอะไร ด้านล่างไม่มีอะไร เดี๋ยวไปดูกล่องด้านในเลย ว่า artwork เขาจะสวยแค่ไหนนะ อ่า กล่องตามไว้งี้ นี่ก็คือ กล่องด้านในนะ ซึ่ง ก็ เก็บมาได้ดีเหมือนกันนะ นี่ก็ด้านหน้าก็จะมีรูป artwork ของ มินาโตะอยู่นะก็คือเป็นตัวของโมเดล อยู่ตรงนี้ ด้านบนก็จะเป็น สัญลักษณ์ค่าย ไอ เอฟ นะ ด้านล่างไม่มีอะไร ด้านนี้ก็เป็นภาษาจีน ก็ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรอยู่ดี เดี๋ยวเราไปดูกล่องด้านในเลย ด้านในกล่องก็จะมีเป็น นี่นะ มีกระดาษ แพ็คมาอย่างดี นี่ เสียวร่วงเหลือเกิน นี่นะ นี่ จะมีช่องตามนี้ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ด้านในกล่องกันเลยว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะ ชิ้นแรก ใหญ่สุดเลย ก็น่าจะเป็นฐาน ฐานนะ ใหญ่มาก ก็ฐานนี่ทะลุกระดาษฟอยล์มาเลยทีเดียว กระดาษไอ้นี่มาเลยทีเดียวนะ นี่ นี่คือฐานมันนะ โอ้โห หนัก หนักพอสมควรเลยล่ะ ด้านล่างมีเขียนอะไรไหมอ๋อ ด้านล่างก็มีเขียน นี่นะ number อยู่ว่าเป็นตัวที่ ยี่สิบเก้า ใน สองร้อย ตัวทั่วโลกนะ นี่ เอาวางไว้ก่อน หนักมาก หนักเลยอะ ก่อนที่จะไปประกอบนะครับ ก็มาดูชิ้นส่วนทั้งหมดของ งานนี้กันเลยนะ ก็จะมีหัวสองหัว นี่ แขนหนึ่งข้าง คู่ใน แล้วก็เอฟเฟกต์ สามชิ้น แล้วก็จะมีหน้ากาก หน้ากากโอบิโตะชิ้นหนึ่ง แล้วก็มีฐาน ฐานก็มีทั้งฐานที่ใส่หัวเสริมกับฐานหลักนะ ซึ่งเราจะมาดูรายละเอียดใกล้ๆเลย อ่ะ เริ่มจาก หน้าแรกก่อนเลย ซึ่งหน้าแรกก็ทำออกมาได้แบบดีนะ โอเคเลยอะ คือแบบหล่อ หล่อเลย นี่ คมมาก อ่า แล้วก็อีกหัวหนึ่ง ก็จะเป็นหัวสัมภเวสีนะ ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยชอบ หัวนี้ที่สุดเลยนะ สวยงามมาก ก็จะมีไฮไลท์ ที่ผม นิดหน่อยแล้วก็จะมีที่หน้า ซึ่งหน้าสัมภเวสีนี่ปั้นออกมาได้ดีมากเลย ลงรายละเอียดได้ดีมาก ลงรายละเอียดได้ดีมากเลย ชิ้นต่อไปก็จะเป็นเอฟเฟกต์ที่ฐานนะก็จะเป็น หน้ากาก ของโอบิโตะนะ นี่ สวยมาก แล้วก็จะเป็นคุไน สามแฉก นี่ ปั้นออกมาได้ดีนะรายละเอียดตัวอักษรนี่คือชัด ชัดระดับหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นแขน ข้างซ้ายนะ ก็ตามแขนเนี่ยตามมือก็จะมีไฮไลท์ของมือ ของกล้ามเนื้ออยู่นะ มีลายลายมือ ที่เสื้อแขนก็จะมี texture ของผ้านะ เนี่ย texture ผ้าละเอียดอยู่ครับหนึ่งต่อสี่ ก็จะมีเอฟเฟกต์ใส ซึ่งเอฟเฟกต์ใสเนี่ยทำมาได้ สวยเลยนะ แทบจะไม่มีฟองอากาศข้างในเลย นี่ อีกชิ้นหนึ่ง สวยงามครับ ใสจริงๆ แล้วก็จะมีโซ่ให้เรามา คล้องในแบบภาพโปรโมทที่เขา โปรโมทมานะ เขาก็จะมี ฐานเอาไว้ใส่หัวที่เหลือหนึ่งอัน ก็ ปั้นออกมาได้ ถ้าถามว่ามันก็ไม่ detail มันก็ไม่ได้ดีเหมือนฐานหลักนะ ก็จะเป็นหิน เรียบๆแต่ก็ทำสีออกมาได้สวยนะ สุดท้ายก็จะเป็นเจ้าตัวฐานตัวนี้ ซึ่งรายละเอียดเนี่ยคือดีมากเลยนะ แล้วก็น้ำหนักเยอะด้วย นี่ รายละเอียดตัว ก็จะมี texture ของผ้าแล้วก็ไฮไลท์นะ หินก็ทำออกมาได้ ดีเหมือนกัน ละเอียดกว่าไอ้ฐานฐานรองนะ โอ้ตรงนี้มีเหมือนแบบ ลงสีแล้ว ไม่ไม่รอแห้งอะแบบจับยัดใส่กล่องเลยอะไรเงี้ยยังแห้งไม่สนิท แต่ก็โอเคครับอยู่ด้านหลัง ฐานด้านล่าง ก็มีหญ้านิดๆหน่อยๆแล้วก็มีหินมีเอฟเฟกต์ ใสเล็กน้อยนะ ที่ติดมากระฐาน นี่คือด้านล่างฐานก็จะมีรูป มินาโตะ รูปโมเดลที่เป็นรูปวาดนะ ก็จะเป็นตัวที่ยี่สิบเก้าจากสองร้อยตัวนะ เดี๋ยวเราไป ประกอบกันเลย ก็ขนาดความสูงของโมเดลอันนี้นะ อยู่ที่เดี๋ยววัดกัน สเกลหนึ่งต่อสี่อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าเซนนะ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่อุ้ย ประมาณยี่สิบแปดเซนนะนี่ ยี่สิบแปดเซน ก็ถือว่าใหญ่ใช้ได้นะในสเกลหนึ่งต่อสี่ ก็โอเคเลย texture ผ้าก็คือ มีไฮไลท์ลงมาทุกจุดนะ ถือว่าเป็น งานดีเลยแหละ ก็ซึ่งยังไง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไว้ด้วยนะครับผมก็ยังไงก็ไปเลือกซื้อเลือกหาได้ ก็วันนี้ก็ขอบคุณครับ